เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมทินพล ศรีธเรศผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตห้าพรรคเพื่อไทยวันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือกับท่านประธานดังนี้ครับ เป็นเรื่องถนนหนทางชำรุด ถนนรอบบริเวณ ที่ทำการนิคมสร้างตนเอง กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลห้วยผึ้ง ตำบลห้วยผึ้งอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ประชาชนใช้สัญจรไปมาเชื่อมหมู่บ้านกับหมู่บ้าน และเข้ามายังตัว อำเภอห้วยผึ้งเพื่อติดต่อราชการกับทางนิคมและก็สถานีราชการทั่วไปนะครับเป็นถนนที่ชำรุดทรุดโทรมมาก ทางประชาชนก็เลยได้ร้องเรียนมายังท่านสทอนันต์บุตรโพสีนะครับแล้วก็ร้องเรียนไปที่ผู้ปกครองนิคมสร้างตนเอง อยากจะให้มีการซ่อมแซมบูรณะถนนรอบนิคมแห่งนี้เพื่อความสะดวกความปลอดภัยในการสัญจรไปมาจึงอยากจะเรียนท่านประธานไปถึงกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งดูแลนิคมสร้างตนเองช่วยอนุมัติ งบประมาณในการบูรณะซ่อมแซมถนนรอบนิคมแห่งนี้เพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนในการสัญจรด้วยครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นถนนชำรุดทรุดโทรมเช่นเดียวกันครับเป็นถนน ทางเข้าหมู่บ้านจันเจริญหมู่สิบห้าและบ้านดงสว่างหมู่หกตำบลสงเปือย อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มีสภาพทรุดโทรมมากไม่ไหวที่จะซ่อมแล้วครับท่านประธานครับดูอย่างภาพ ทางเทศบาลตำบลสงเปือยเองก็ทำเรื่องของงบประมาณจากทางจังหวัด และกรมส่งเสริมการปกครองมาหลายปีครับแต่ก็ไม่ได้รับงบประมาณชาวบ้านเดือดร้อนมาก จนชาวบ้านเองต้องออกเงินกันเพื่อที่จะซื้อปูนซีเมนต์ มาทำการซ่อมซ่อมถนนกันเองครับ ผมจึงขอเป็นตัวแทนชาวบ้าน ในการนำเรื่องนี้มาร้องเรียนกับท่านประธาน ร้องผ่านไปยังกรมส่งเสริมการปกครองกระทรวงมหาดไทย และสำนักงบประมาณให้ได้เห็นใจชาวบ้านและช่วยจัดงบประมาณในการบูรณะถนนเส้นนี้ใหม่ให้กับชาวบ้านด้วยจะขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ